สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิระศักดิ์ชัดทุกลีกกับผมตั้มจิระศักดิ์
คืนวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน เรายังอยู่กันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป และเกมกระชับมิตรทีมชาติที่น่าสนใจ วันนี้ผมคัดมา 3 คู่เหมือนเดิมครับ คู่แรก ทีมแดนนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง จะเปิดบ้านรับมือไวกิ้งสวีเดนที่กำลังวิกฤตอย่างหนัก คู่ที่ 2 กระทิงดุสเปนจ่าฝูง จะบุกไปเยือนจอร์เจียที่ต้องสู้ยิบตา และปิดท้ายกันกับเกมอุ่นเครื่องที่ลอนดอน บราซิล จะดวลกับเซเนกัล ส่วนรายงานผลบอลและทรรศนะคู่อื่นนอกจาก 3 คู่นี้ ผมขอดูแนวโน้มความเป็นไปได้ก่อน แล้วส่งให้ที่บ้านเขียวเวลาไม่เกิน 2 ทุ่มนะครับ เจอกันที่ @tj777 หรือ @tj ตอง7มีแอดด้วยนะครับ เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนทรรศนะกันได้เลยครับ คู่แรกเรามาเริ่มกันที่เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ตี 2.45 สวิตเซอร์แลนด์จ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับสวีเดน สถานการณ์ในกลุ่มนี้ต่างกันสุดขั้วครับ มุมมองตลาด คู่นี้ราคาไหลแรงไปทางเจ้าบ้านครับ ตลาดเปิดมาให้สวิตเซอร์แลนด์มีกำแพงที่ 1 ลูก ราคาพลูจ่ายสวิตชนะแค่ 1.56 ตลาดยืนยันชัดเจนว่าเจ้าบ้านเหนือกว่ามาก ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 แต่เอนไปทางต่ำเล็กน้อยครับ มาดูฟอร์มการเล่นกันครับ สวิตเซอร์แลนด์ฟอร์มโหดมากครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้แค่เกมเดียว แล้วไม่แพ้ใครมา 8 นัดติดต่อกันแล้ว จุดแข็งที่สุดของพวกเขาคือเกมรับ 10 นัดหลังเสียเฉลี่ยแค่ 0.8 ลูกต่อนัด ส่วนของนักลงทุนทำผลประกอบการดีได้ถึง 70%ตัดภาพมาที่สวีเดน 4 นัดในกลุ่มยังไม่ชนะใคร เสมอ 1 แพ้ 3 และแพ้มา 3 นัดติดต่อกันแล้ว ฟอร์มกำลังวิกฤตของจริงครับ เกมรับก็มีปัญหา 10 นัดหลังเสียเฉลี่ยถึง 1.3 ลูกต่อนัด มุมมองนักลงทุนทำผลประกอบการดีได้ 50%สถิติการเจอกัน 2 นัดหลังสุดเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับ เกมล่าสุดที่เจอกันในรอบคัดเลือกนี้ สวิตเซอร์แลนด์บุกไปชนะมา 2-0 และทั้ง 2 เกมสกอร์ต่ำทั้งหมดครับ ความพร้อมของทีม เกมนี้ครับสวิตเซอร์แลนด์ต้องรอเช็คฟิตริคาร์โด โรดริเกส แต่ตัวหลักคนอื่นยังอยู่กันครบ แต่สวีเดนวิกฤตหนักครับ พวกเขาจะขาดกองหน้าตัวความหวังอันดับหนึ่งอเล็กซานเดอร์ อีซักที่เจ็บเข่า การขาดอีซักไปทำให้เกมรุกที่แย่อยู่แล้วยิ่งแย่ลงไปอีก แถมยังขาดฮูโก้ ลาสันและลูคัส เบิร์กวัลอีกด้วย ระบบการเล่นที่คาด สวิตเซอร์แลนด์จะมาในระบบหลัง 3 เน้นเกมรับให้แน่น คุมแดนกลางแล้วใช้วิงแบ็กเติมเกมบุก ส่วนสวีเดนเมื่อไม่มีอิซักเน้นตั้งรับลึกแล้วรอสวนกลับ ฝากความหวังไว้ที่คูลูเซฟสกี้ ผมคิดว่าคู่นี้สู้กันลำบากครับ สวิตเซอร์แลนด์ฟอร์มกำลังพีค เกมรับเหนียวแน่น ต้องมาเจอกับสวีเดนที่ฟอร์มตก แถมยังขาดกองหน้าตัวจบสกอร์ กำแพงหนึ่งลูกอาจจะดูสูง แต่ผมเชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์ที่ครบเครื่องกว่า จะบดเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น
มาต่อกันที่คู่เที่ยงคืนตรงครับ จอร์เจีย เปิดบ้านรับการมาเยือนของกระทิงดูสเปน
คู่นี้บอลคนละชั้นชัดเจนครับ สเปนบุกมามีกำแพงถึง 1.75 ราคาพลูไม่ต้องพูดถึงครับ ตลาดมองว่าสเปนชนะขาด ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูก มาดูฟอร์มในกลุ่มกันครับ สเปนแข่ง 4 นัด ชนะรวด 4 นัด มี 12 แต้มเต็ม ผลต่างประตูได้เสียบวก 15 ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลย ชนะ 7 เสมอ 3 เกมรุกโหดมาก ยิงเฉลี่ย 3.1 ลูกต่อนัด มุมมองนักลงทุนทำผลประกอบการดีได้ 50%สกอร์รวมสูงถึง 70%ส่วนจอร์เจีย 4 นัดในกลุ่มมีแค่ 3 แต้ม ฟอร์ม 10 นัดหลังชนะแค่ 40%เกมรับก็มีปัญหา เสียเฉลี่ย 1.4 ลูกต่อนัด ด้านนักลงทุนทำผลประกอบการดีได้ 40%สถิติการเจอกัน 10 นัดหลังจอร์เจียชนะแค่ครั้งเดียว สเปนชนะไปถึง 8 ครั้ง สเปนไม่แพ้จอร์เจียมา 6 นัดติดต่อกันแล้ว แถมสกอร์ที่เจอกันมักจะยิงขาด มีตั้งแต่ 3 ลูกถึง 7 ลูก
ความพร้อมของทีม สเปนสภาพทีม full มาก ไม่มีรายงานตัวเจ็บหลักเลย
แต่จอร์เจียมีข่าวร้ายครับ พวกเขาอาจจะไม่มีกองหน้าตัวเก่งที่เจ็บกล้ามเนื้อต้องรอเช็คฟิต มาดูด้านแท็กติกกันครับ เกมนี้แท็กติกชัดเจนครับ จอร์เจียจะมาในระบบเน้นอุดแหลกครับ ตั้งรับลึก แพ็กเกมรับให้แน่นที่สุดแล้วรอสวนกลับ ส่วนสเปนจะมาในระบบที่เน้นครองบอลบุกพับสนามใช้ความเร็วของปีกสองข้าง นาต้ามองว่าคู่นี้ไม่น่ามีพลิกล็อกครับ สเปนฟอร์มโหด แถมจอร์เจียอาจจะขาดกองหน้าตัวเก่งอีก การที่จอร์เจียต้องมาเจอกับเกมรุกสเปนที่กำลังเข้าฝัก แต่ผมคิดว่ากำแพงที่ 1.75 ขอลุ้นทางจอร์เจียอุดดีกว่าครับ ปิดท้ายกันที่เกมกระชับมิตรเตะกันที่เอมิเรตสเตเดียมลอนดอน บราซิลเจอกับเซเนกัล ภาพรวมราคาตลาดคู่นี้ ราคาอันตรายมากครับ บราซิลมีกำแพง 1.25 ราคานี้มาจากชื่อชั้นล้วนๆครับ ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดกันครับ ฟอร์มมันสวนทางกับราคาครับ บราซิล 10 นัดหลังสุดฟอร์มแย่มาก ชนะแค่ 40%เกมรุกยิงเฉลี่ย 1.6 ลูกต่อนัด เสีย 1.1 ลูกต่อนัด ล่าสุดก็เพิ่งแพ้ญี่ปุ่นมา มุมมองนักลงทุนทำผลประกอบการดีแค่ 30%ทางฝั่งเซเนกัล 10 นัดหลังสุดฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยครับ ชนะ 60%และไม่แพ้ใครเลย แถมเกมรับคือที่สุดครับ 10 นัดหลังเสียแค่ 5 ลูก เฉลี่ย 0.5 ต่อนัด
สถิติการเจอกัน และนี่คือสถิติที่แฟนบราซิลไม่อยากเชื่อ คู่นี้เจอกันมา 2 ครั้งหลังสุด บราซิลไม่เคยชนะเซเนกัลเลย เสมอ 1-1 ปี 2019 และแพ้ 2-4 ปี 2023 เซเนกัลไม่กลัวบราซิลเลยครับ
ด้านความพร้อมของทีม สภาพทีมวันนี้บราซิลต้องรอเช็คฟิตมิดฟิลด์ตัวรับคนสำคัญคาเซมิโร่ ถ้าคาเซมิโร่ลงไม่ได้แดนกลางบราซิลจะยวบทันที ส่วนเซเนกัลไม่มีรายงานตัวเจ็บหลัก สภาพทีมฟูลมากครับ บราซิลจะมาในระบบที่เน้นความสามารถเฉพาะตัวของปีกอย่างวินิซิอุสหรือโรดริโก แต่ถ้าไม่มีคาเซมิโร่คอยตัดเกม จะเจองานหนักกับแดนกลางที่แข็งแกร่งของเซเนกัล ด้านฝั่งของเซเนกัลก็จะเน้นบล็อกกลางให้แน่นแล้วรอสวนกลับเร็วอาศัยความแข็งแกร่ง และเกมรับที่เหนียวแน่น น้าตั้มมองว่าคู่นี้คือกับดักของจริงครับ ชื่อของบราซิลทำให้มีกำแพงถึง 1.25 แต่ข้อมูลมันตะโกนว่าเซเนกัลดีกว่า ฟอร์มดีกว่า เกมรับดีกว่า แถมบราซิลอาจจะขาดคาเซมิโร่อีก เกมนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องด้วย แต่ผมมองกลับกันครับ คิดว่าตลาดกล้าให้กำแพงมาสูงขนาดนี้ ต้องมีอะไรสักอย่าง ผมขออยู่ฝั่งบราซิล เชื่อว่าจะปลดล็อกชนะได้ครับ และทรรศนะคู่อื่นนอกจาก 3 คู่นี้ ผมจะส่งให้ที่บ้านเขียวเวลาไม่เกิน 2 ทุ่มนะครับ เจอกันที่ @tj ตอง7มีแอดด้วยนะครับ เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนทรรศนะกันได้เลยครับ
ถ้าชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกที่อิงจากข้อมูลและสถิติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อน ดูบอลให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ